อ๋อมาแล้วครับ เราก็มาเล่นกันเลย โอ้ยศ ขี้โกงนี่หว่า
คุณซื้อจีคุณซื้อปืน เอฟซี
อ้าว
จี เอ่อสามสิบสี่เหมือนผมเลยตอนแรกนะ
มีคนมาช่วยแล้ว โอ้ย
ใครเอ่ย
ใครไม่รู้
ใครไม่รู้อะ
อู้ปืนอะไรวะเนี่ยกากดีแท้
ของเยอรมันฮะ
Headshot
คุณซื้อกี่วันนั้นเนี่ย
วันเดียวพอครับเปลืองตังค์
โอ้
เสียงได้ใจจริง
ปืนนี้ผมขอบอกตรงๆนะครับว่ายิงยากมาก
จะแอบทำไม อ๋อพวกกันนี่วะ เฮ้ย ไม่ยากอะไรแล้ว
ไอ้ผมซื้อปืนนี้มา ไม่รู้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะยิงกับแวมไพร์แวมไพร์ยังไม่ตายอ่ะ
คุณก็ซื้อปืนที่ยิงแวมไพร์ดิ
โอ้ยถ้ามีตังค์เจ็ดพันแปดพันนะโอ้โห โอ
โอ้ย
้
ไปไหนแล้วไอ้น้องออกมา จะสู้พี่แล้วน้อง เอาวะ
ตัวละครเป็นผู้หญิงแต่ที่จริงเนี่ยคนเล่นผู้ชายนะเฮ้ย
ตุ๊ดนั่นเอง เอาไล่นาไปกิน อ๋อไม่โดน เล่นไม่ค่อยเป็นด้วยเกมนี้
เกมนี้ก็เคยเล่นตั้งแต่ Sudden Attack ซีซั่นหนึ่งซีซั่นแรกเลยอะ และซีซั่นแรกก็ ไม่มีเลย เลยได้เห็นแค่ซีซั่นสองเท่านั้นเอง เกมนี้ก็คุณ Media-Star เคยเล่นนะครับ ผมก็เคยเล่นแบบ ข้างข้างคาวบ้าง ตอนแรกมันไม่มีเน็ตเล่นอะ โอ้ ยากไหมครับ
ไม่มีปืนสำรองแล้ว
มีดิ
นี่อ่ะไม่มี
คุณต้องคุณต้องใส่สล็อกเวปอนครับผม
อ๋อ
ครับ เอ็ม สี่ เอ เอ็ม เอ็ม โฟร์ เนี่ยมันจะ เอ่อเร็วครับแต่ว่า
ไม่แรง
เวลา เวลาอะไรอะมันถูกโจมตีมัน นิดหน่อยกว่า เอ เค ซะอีกอะ
ไปไหน
เอ็ม โฟร์ กับ เอ เค มันต่างกันมากตรงไหนฮะคุณบีเดสตาร์
เรื่องความแรงนะครับ แต่ว่าความแม่นยำยกให้ เอ็ม โฟร์ เลยครับ
ถ้าพูดถึงความโหดก็พูดถึง
อืม
เอ เค ได้เลยครับ แต่ไม่แม่นฮะ ต้องต้อง มีคนเล่นเป็นเท่านั้นครับสำหรับปืน เอ เค อ่ะ แล้ว
ตัว สามคอมโบแค่นั้นเอง ฝ่ายมันจะเป็นตัวสีแดงนะครับ
ฟาร์มมันฟาร์มมันมีแต่ที่ไฟมันไม่ถูกสีแดงฟาร์ม
คนเริ่มมาแล้ว อีเกิล แถมมาให้
แต่มาให้ครับเจ็ดวันผมก็นึกว่ามันถาวรให้ตลอด
แรงมากครับอีเกิล
คือแบบว่าเออ จับมันไฟได้เดี๋ยวจริงหรือเปล่าครับ ถ้าผมไม่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ดูเลือดครับ
ไม่โอ้โห ตุกกระตุกกระตุก
แต่ตัวนี้ครับเพราะเซิร์ฟนอกครับ ไอเซิร์ฟไทยแต่ว่าเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟนอกไม่รู้นะ หนึ่งคอมโบครับ
เบิร์ด หายไปแล้วครับพวกเรา ยิ้มหน่อยหนุ่ม อู้แหลกมาก
แหลกพูดแหลกนะครับแหลกหน้าดูอะ
ถอยก่อนครับ โอ้ย
อ่าฝ่าถ้าจะได้ก็โอเค
โอ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
sniper ครับ เล่นไม่ออกเลย
ยิงไม่ออกเลยว่างั้นเถอะ แหลกเลย ถ้าคุณถ้าคุณ ถ้าคุณไม่ชอบโลก โลกแบบนี้ผมชอบนะ
โอ้ย เรายังที่หนึ่งอยู่นะครับ
ใครครับใครครับ เยสตาโอ้เก่งไม่เบาเลยคุณเยสตาผมรู้ว่าคุณนี่กิโลนั่นน่ะ
ยิงยิงไก่ครับ
โอ้โห มาตอนไหน
ประมาณ
ประมาณประมาณก็เจ็ดวันหรือหนึ่งวันอะหนึ่ง ห้าวันเจ็ดวัน
ถูกฝ่าแน่นอน ยิงเหรอ
คือว่าคุณ Media-Star ไม่ได้ใส่สล็อกเลยครับ
อะไรไม่มีปืนสำรองครับ พวก เอ เค ว่าอันดับที่สองแล้วนะครับ ล่วงตกอันดับ
ดับครับ ปืนนี้มี ประมาณครับปืนที่คุณเออเดียตาถืออยู่ก็ ถ้าใครเคยเล่น หรือว่าขอดูที่ เอ่อ ก่อนจะเห็นจะเห็นปืนนี้ ตอนได้คนเดียวว่านิ่งมาก
นิ่งตรงไหนครับ
เหมือนนิ่งในเกมของ ซี โอ ดี ครับ
โอ้ยยิงไม่โดนเลย
เล่นเล่นแบบแคมเปญอะแคมเปญจะนิ่งกับเล่น multiplayer นี่มันไม่ไม่แม่น
ปืนตู้ ขโมยเลยวะ
ที่คุณยังขโมยปืนคุณเลย เอ้ยคุณขโมยปืนทันเลย จะโหดที่ไหนเนี่ย triple kill ครับคุณเอ่อคุณเอนเจอร์
สไนแล้วเนี่ยแรงไหมเนี่ย
ไม่รู้จะแรงหรือเปล่าผมไม่เคยลอง ผมโม้ได้แค่นั้น
โอ้ย เกมนี้มีระเบิด headshot นะครับแปลกที
ใช่ใช่ครับผมก็โดนอย่างนั้นแหละผมโดนมาสองรอบแล้วผมไม่ชอบ เล่นโหมดได้โหมดแต่มีหลายโหมดมากเลยเรียนตา
มีเยอะครับ
นี่ครับ
เอส เอ ซีซั่นสอง
เกมนี้มันจะออกมาแบบเคาน์เตอร์
โอ้สไนอีกแล้ว
เออคุณต้องปาระเบิด ผมรู้นะเขาต้องทำอย่างนั้นแน่ๆแต่ไม่ทำ
ไปไหนว่า
นะครับนะครับ
เออไม่โดน
ระเบิดไหม ไม่ระเบิด
แย่เลยทีมเข้ามาโหดจริง
โดนตังครับผม
เฮ้ย นี่นี่ อ่าได้ระเบิดตัว
อ้าว
โอ้ย
ไอ้นี่ฟุกเหรอครับ
เกะกะจริงๆว่าทีมนี้
หวาน หวานยังครับคุณเดียตา
สู้มันได้ครับ
อยากที่ผม เคยลองเคยลองปืนในเอ่อเกมที่นะครับ มีแต่ละปืนต่างๆแม้กระทั่งแอนไทผมยังมีแอนไทยังมีเลย เอสเกิลครับ ครับพูดถึง ไอ้ช็อตน่ะ ว่ามันแค่เกม ทำเนี้ย เอ๊ะ
สไนเปอร์ โอ้
ต้องเติมตังค์ถึงอยู่รอดนะไอ้สำหรับเกมไอ้ช็อต
เดี๋ยวพูดถึงเลย เกมเด็กๆครับ
รีวิวหน้าผมจะรีวิวเกมไอ้ช็อตกันดูนะครับ ถ้ามีโอกาส
มามัด มาแล้วอีหนูไปไหนแล้ววะ
โอ้ยแย่มีคนของเป็นคอมโบ ก็ น่าจะ double kill นะ
ถือว่าเป็นปืนที่ดีมากครับฟาร์มาส
แต่คุณ ครับ แต่ผมไม่แต่ผมไม่คิดจะใช้ฟาร์มัสหรอกครับ
ทำไมครับ
ผมไม่มีตังค์ครับ ผมมีตังค์ซื้อ สามสวัสดิ์ครับ เออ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 ครับ
ใช่ครับ
ที่ยิงแต่ไม่ใช่มีกำพร้ามายิงอ่ะ ไม่ใช่มีกำพร้ามาฟัน พูดผิด
มาอีกแล้ว
เจอของตกก็ใช้ฟาร์มาโดนเลย เฮ้ย สวย ฮ่า
ชักปืนได้ช้ามาก อืม
เกมนี้เอ่อเซิร์ฟนี้ส่วนมากฝรั่งจะเล่นครับเพราะว่าคนไทยก็ถามหาอยู่ ถามหาว่า ใครคนไทยบ้าง สรุปว่า
ไม่ฝรั่งครับ
ตามที่ก็คนไทยครับแต่คนไทยไม่พูด เล่นอย่างเดียว เมื่อวานก็ ก็เล่นนะ ก็ถามหาว่าใครคนไทยบ้าง สรุปว่าเงียบอ้าวอีฟีดแล้วครับ ทีมแพ้
ในที่สุดก็แพ้ครับ
ครับ